สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่สี่ รูปเรขาคณิตนะคะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ รูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกน จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนที่นักเรียนได้เรียนไปก็คือรูปที่มีแกนสมมาตร รูปที่มีแกนสมมาตรก็คือเมื่อพับแล้วทั้งสองด้านทั้งสองข้างทับกันสนิท เราจึงเรียกรูปนั้นว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ และเรียกแกนนั้นว่าแกนสมมาตรทีนี้ วันนี้มาดูรูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกนกันค่ะนักเรียน นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าค่ะ รูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกน นักเรียนดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีแกนสมมาตรหรือไม่ นักเรียนคิดว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้เมื่อพับแล้วทั้งสองฝั่งทับกันสนิทไหมคะ นี่เด็กผู้หญิงบอกว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรเพราะว่าถ้าพับตามรอยนะคะ ดังรูปเนี่ยค่ะ เมื่อพับแล้วทั้งสองข้างทับกันสนิททีนี้ คุณครูก็ถามต่อกับว่าสามารถที่จะพับให้ทั้งสองข้างทับกันสนิทได้วิธีอื่นอีกไหม มันก็สามารถทับวิธีอื่นอีกก็ได้ก็คือ อันนี้เราพับแนวตั้งต่อมาเราก็พับแนวนอน ต่อมาเราก็พับแนวทะแยงด้านซ้าย แล้วก็ทะแยงมาด้านขวา จากนั้นก็คือเอาทั้ง มันมีทั้งหมดกี่แบบคะแบบแรก แบบที่สอง แบบที่สาม แบบที่สิบมารวมในรูปรูปเดียวก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็คือพับได้ทั้งหมดสี่แบบนะคะ ที่ทับพับแล้วทั้งสองข้างทับกันสนิทค่ะ ดังนั้นเราจึงเรียกรูปสี่เหลี่ยมนี้ว่า รูปสี่เหลี่ยมที่มีแกนสมมาตรและมีแกนสมมาตรทั้งหมดสี่แกนค่ะนักเรียน ข้อสังเกตนะคะ รูปหลายเหลี่ยมที่ความยาวด้านเนี่ยค่ะนักเรียนเท่ากัน รูปรูปนั้นจะมีจำนวนแกนเท่ากับจำนวนด้าน อันนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหม มีสี่ด้าน แต่ละด้านยาวเท่ากัน ดังนั้นแกนสมมาตรก็จะเท่ากับสี่แกน นักเรียนมาดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ ดูรูปกรอบสีเขียวด้านบนก็คือรูปสามเหลี่ยมทั้งสามรูป รูปที่หนึ่งแกนสมมาตรมีทั้งหมดกี่แกนคะ สามแกนดูได้ไงดู ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง กับด้านที่สาม ยาวเท่ากัน ดูสังเกตด้วยตาเปล่าก็รู้ว่ามันยาวเท่ากัน การพับก็คือจากปลายแหลมอีกฝั่งหนึ่งลงมาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่ง ได้ทั้งหมดสามแกน ดังนั้นรูปแรกก็คือบ้านรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยค่ะ มีสามแกนต่อมารูปที่สอง สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาแต่ด้านฐานเนี่ยยาวไม่เท่าเพื่อน ดังนั้นก็พับครึ่ง แต่เอ๊ะซ้ายกับขวายาวเท่ากันก็จะมีหนึ่งแกน รูปที่สามมีหนึ่งแกน ต่อมารูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปที่สี่ มีสี่แกน เพราะว่าแต่ละด้านเนี่ยยาวเท่ากันอ่ะ เมื่อแต่ละด้านยาวเท่ากันปุ๊บ จำนวนแกนจะเท่ากับจำนวนด้าน สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้าน ดังนั้นก็มีสี่แกน ต่อมารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พับด้านแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ ได้ ก็จะมีสองแกน ดูรูปที่หก รูปที่หกก็พับได้แนวนอนนะคะ ก็จะมีหนึ่งแกน จากนั้นมาดูที่รูปห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมรูปแรก อ่ะ แต่ละด้านยาวเท่ากัน ก็จะมีจำนวนเหลี่ยมเท่ากับจำนวนแกน นั่นก็คือห้าแกน และดูรูปที่สอง อ่ะ รูปที่แปดนะคะ รูปที่แปดก็มีหนึ่งแกนสมมาตร เพราะว่าแต่ละด้านยาวเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน ต่อมามาดูรูปหกเหลี่ยม อ่ะ รูปที่เก้านะคะ แปลว่า แต่ละด้านยาวเท่ากัน เป็นรูปหกเหลี่ยม ดังนั้นก็จะมีหกแกน แล้วดูรูปที่สิบ รูปที่สิบนี่ มีสองแกนนะคะ นักเรียน นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะ เพราะเราจะใช้ในการหาคำตอบอีกหลายครั้งนะคะ หน้านี้ ทีนี้นักเรียนมาดูรูปด้านล่าง รูปนี้มีสองแกน ทำไมถึงมีสองแกนทราบไหมคะ นี่ค่ะ มีการพับแบบนี้ ปกติวงกลมจะเป็นรูปที่มีหลายแกนหรือจำนวนแกนเนี่ยนับไม่ถ้วนเลย ไม่ว่าจะพับในแนวไหน ก็จะได้แกนสมมาตรทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดเป็นวงกลมเนาะ แต่ทีนี้วงกลมเนี่ยเขาใส่ครึ่งวงกลมมาสองอัน ถ้าพับครึ่งอ่ะ พับครึ่งครั้งที่หนึ่ง พับครึ่งครั้งที่สองนี้ได้ แต่ถ้าเกิดพับแนวนี้ล่ะ ด้านซ้ายกับด้านขวาก็ไม่เท่ากัน ถูกไหมคะ ไม่สามารถทับกันได้สนิทก็จะไม่เป็นแกนสมมาตร ดังนั้นจึงมีแค่แกนสมมาตรแค่สองแกนเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบแปด หน้า เก้าสิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนเขียนแกนสมมาตร แล้วก็ระบุจำนวนแกนสมมาตรลงไปทั้งสองหน้าเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ